อกระบม เพราะจำเจ้า เออ
เสียงปรบมือดังๆให้กับพระเอกเมิร์ดเดย์และยุยี่ครับนี่ครับ ดาวตลกรับเชิญในค่ำคืนนี้
แค่ออกมาแม่ก็ให้เลยเหรอแม่ ขอบคุณมากนะครับ
ลุงตั้มเดอะคอมเมดี้
ขอบคุณที่รางวัลน้ำใจให้กับ
ทิมครับ
และน้องเติ้ล
ผม
ขอบคุณคุณแม่มากครับที่มอบรางวัลให้กับผู้นำทีมงาน
ครับผม แม่ ให้ผมเลยเหรอผมยังไม่ทันร้องเลยนะแม่รอก่อนสิ
เฮ้ย ขอให้พระเอกมึงออกมาก่อน
ครับผม
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวแม่เขาให้
โอ้ ขอบคุณคุณแม่มากนะครับผมขอบคุณโอ้
เออ อุ้ย
แม่ไปหาแลกแบงค์ยี่สิบมาจากไหนเยอะแยะแม่ทำไมเขียวขนาดนี้ขอบคุณครับ ล้อเล่นนะแม่นะอย่าหยอกกันนะ
แม่ก็ไม่ได้แลกจากไหนหรอก เออเขาให้ก็ดีแล้ว
คิดถึงคิดถึงกันนะครับไม่เจอกันนานเลย
ขอบคุณครับคุณแม่
หลายงานเลย
โรซี่โรซี่
อาคุณแม่คุณ
อ้าว
ขอบคุณ
แล้ว
รับรางวัลด้วยรางวัล
ครับ
คุณน้ำใจครับที่มอบกับศิลปินครับ
ขอบคุณมากสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เขาเรียกเธอ
ครับผม
ไม่ได้เรียกเรา
มีความสุขมากๆถ้าติดไม่ถนัด
ครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ติดหูผมเลยครับแม่ครับ ขอบคุณครับ ฮะหลุดผมเป็นคนหลุดง่ายอยู่แล้วแม่
หมายถึงอะไรอ่ะ
ฮะ
หมายถึงอะไร
กิฟกิฟ
อ๋อ รางวัลมันอยู่เอาขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับในวันสงกรานต์
นี่ ขอบคุณมาก
ขอบคุณคุณป้า
โอ้โห วันนี้ดีใจได้มาเล่นอยุธยา
ดีใจยังไง
อ้าวงานแถบนี้นานๆทีเราจะได้มาเล่น birthday เราส่วนใหญ่จะไปเล่นแถบโน้นนู่น
แถบไหน
แถบปทุม แถบนนท์ปาจีน
วอ
น้อยที่จะมาเล่นแถบนี้
อันนั้นไกลนะนี่แถบนี้อยุธยา
โอ้โห อันนี้ไกลกว่าอีก กูขับเข้ามานึกว่ามาอัญเชิญพระไตรปิฎก
ทำไมล่ะ
ซ้ายขวาไม่ได้ป่ากูหาทางความเจริญไม่เจอเลย
เอางานไม่ถูกก็ดิ
ก็เข้ามาไม่ถูกก็ตาม จี พี เอส มา
มึงไม่ถามยายข้างทางละไฟเฟยเขาก็ไม่มีปากทาง
ถามแล้ว
ถามเลยถามยังไง
กูถามแล้ว มีเด็กคนนึงนะมันกำลังยืนอยู่เหมือนเหมือนกำลังเล่นสงกรานต์กูก็เปิดเปิดกระจกเลยน้อง
อ่ะฮะ
เนี่ยวัดโคกสังไปทางไหนอ่ะเอ้ามันก็ไม่ตอบมองหน้ากู
อ่า
กูก็ถามอีกน้อง
อ่า
วัดโคกสังที่มีงานอยู่ตรงไหน
เอออยู่ตรงไหน
ไม่ตอบอีก
ไม่ตอบอีก
ขึ้นเสียงเลย เฮ้ย กูถามว่าวัดโคกสังอะอยู่ตรงไหน
แล้วบอกว่าไง
มันตอบกูมา ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมก็เพิ่งมาอยู่เหมือนกันไอสัตว์ถามพม่าเข้า
โอ้โหไปถามคนต่างจังหวัดไอเวนนี่แต่กว่าจะเข้า
อะไรนะครับ
ฮะ อะไรนะแม่
ไม่เจอมา มาออกมาใครอะมาใครเนี่ย อ๋อคนมาดูขอบคุณมากนะมา
อะไรนะแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะอะไรนะจ๊ะ
อ๋อถ้าเกิดถามเขาเขาจะบอก
อ๋อไม่รู้ น้องมันไม่รู้ว่าแม่ฮะ
ไปยัง
อ๋อโคกเฮ้ยนะโคก
เดี๋ยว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 
ไม่ไม่ใช่โคกสังแม่นั่นน่ะอันนั้นโคกใหญ่แล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่เขาบอกว่าโคกสั่งอะมันจะเป็นสูงสูงมึงดูแม่ทำมือโคกสั่ง
เออทำฉันนึกถึงภาพเลยแม่เอ้ยอ๋อ
อ๋อ
เออแต่กว่าจะเข้างานมาได้ยากเหมือนกันนะ
โอเค เป็นไง ทำไมอ่ะ
โอ้โหก็มันมีรถปอเต็กตึงเจ็ดแปดคันอยู่หน้าปากซอย
เอาก็นี่มันสงกรานต์ยังไงก็ต้องดูแลเออ
เออมันติดไง วู้ไฟเต็มไปหมดไอเราก็
ทำไม
ทำยังไงดีวะทำไมมันออกไปไม่ได้วะไอเราก็เลยลงจากรถเลย
เออ
แล้วก็จะไปดูไงว่าไปขอความช่วยเหลือว่าทำอะไรได้บ้าง
เออ
แล้วก็ซ้ายก็เข้าไม่ได้ขวาก็เข้าไม่ได้
คนมันแน่นนะนะ
มันแน่นนะดิ
เออ
เราก็เลยตะโกนเลย
ตะโกนว่า
ขอโทษนะครับ ผมเป็นผัวผู้ตาย
โอ้โห เฮ้ยความคิดดีว่ะ
เท่านั้นเอาแหวกให้
เออ
เราก็เดินเข้าไปโอ้โห
เป็นไง
น้ำตาแทบร่วง
ทำไมวะ
ไอ้ที่ตายเนี่ยหมาแม่ลูกอ่อน
อ้าวไอ้ตั้มในมึงผัวหมาแล้วเนี่ย
เออ เวรจะแท้เลย ขอบคุณนะครับวันนี้คนเยอะมากเลย
เออไม่เป็นไรแล้วเล่นเล่นเล่นไป
ดีใจงานที่แล้วเก็บค่าบัตรร้อยหนึ่งแต่วันนี้ดูฟรีแค่ทำบุญไปล้วงไข่เจ้าวาดอะไร
นะ เออ เฮ้ย ล้วงไอ้นี่
ไป
ไข่พาโชค
ไข่พาโชคนะครับ
ครับผมมีอะไรไหม
ดีใจฮะ
มีอะไรไหม
ทำไมอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่า
ใคร
ไม่ใช่มึงสองตัวมีอะไรจะพูดพวกกูบ้างไหม
อันนี้ถึงคิวเราพูดแล้วใช่ไหม
ถึงคิวแล้ว
เราจีบแล้วใช่ไหม
เอาเลย
ใครก่อน
อ้าวไม่ต้องให้พี่เอาตัวไหนแล้วพี่เลือกก่อนเลย
เฮียเขาเรียกว่าคน
พี่เอาคนไหนเล่า
ตัวไหนแล้ว
เรียกกูเป็นหมา
เอา
เอา
เลย
ใครก่อน
ให้เลือกให้เลือกก่อนอันงั้น
อ่ะ
ฮะ
พี่จีบก่อนนะ
เอาพี่จีบก่อนก็ได้
โอเค
ก่อน
เธอจ๋า
อันงั้นกูก่อนนะ
พี่ก่อนเลยค่ะ
ทำไมผมฟูฟ่อยเหมือน เหมือนเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนกูเคยจับตอนอาบน้ำเลย
ทำไม เธอไปหมดแป้งกี่ตลับเนี่ยทำไมทาทายังไงค้ำอยู่เลยเนี่ย
นั่นน่ะสิงงเหมือนกันแป้งอันเนี้ยมันแป้งปลอมไม่ใช่แป้งจริงหรอกถ้า
กูว่ามึงอะปลอม
เหรอ
แป้งจริงก็ขาวแล้ว
กูว่าแป้งอะจริง
โดนหลอก
โดนหลอก
หลอกขาย
ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ใคร
เอากูถามมึงเนี่ยชื่ออะไรจ๊ะ
เหินหี
ฮะ
เหินหี
คนส้นตีนเลยชื่อเหอที่
นามสกุลก็มีนะ
นามสกุลอะไร
ลุยบาน ลุยบาน
โอ้
เหินหี
อันนี้ไม่บานะอันนี้บวมแล้วล่ะโอ้โธ่ไม่คุณเลย
ไม่บวมแล้วล่ะ
ร้องเพลงคู่สักหน่อยได้ไหม
ได้
เอาแบบว่าทันสมัยเลย
คู่อะไรอ่ะ จัดมาเลย เดี๋ยวน้อง
เอาแบบเอาแบบเพลงวัยรุ่น
น้องชอบ
เอาเอาเพลงวัยรุ่นนะ
เป็นไรอ่ะ บอกเลยว่าน้องชอบ
นี่แปรงฟันเขา
อ๋อ
ฮะ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมันนานไปเอาแบบจูบเยอะใจไหมจ๊ะ
เมื่อก่อนเป็นนางเอกร้องเพลงนี้แหละ
เคยร้องใช่ไหมอาจารย์จูบเยอะใจให้เขาหน่อย
ดูครับรับฟังจากลูกตั้มและ คุณแมวฮะ
โอ้นัวละอองนอกจากเนี่ยอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้นัวละอองนอกจากเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
เฮ้ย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 
โอ้นัวละอองนอกจากเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
เอ้าเอ้าเอ้า
เฮีย
ปะโท นี่ร้องสองสามรอบแล้วไม่ต่อแล้วครับ
มึงให้กูร้องตรงไหนอะ
อืมเพลงนี้จะ อุ้ยต่อได้เลยพอพี่ร้องโอ้นวลละออน้องแจ๋นนี่อายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกันต่อต่อต่อได้เลย
แล้ว ต่อเลย โอเคจัดมา
อาจารย์มาอีกรอบ อย่าไปไกลจ้ะ เดี๋ยวพี่ตามไม่ทัน เอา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 โอ้นวลละออน้องจะเนียบอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
ขยับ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 เข้ามาสิกระแทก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 เข้ามาสิ
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง
เออหล่อจัง
อ๋อ
นี่จะร้องที่ไหนก็ร้อง
หล่อจริง เออหล่อจัง หล่อจริง
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง วายแม่แม่ ทำไมไม่เป็นตามนัดแล้วมันนี่สิไม่คุณเลยฮะ
เดี๋ยวสิ กูยังร้องไม่จบเลย
อุตส่าห์ให้ซ้อมตั้งแต่หัววันอีเวนเอ้ย
บอกว่าควายลืมลูซี่ไปควาย มึงนัดกูอะมึงกูยังร้องจบเลย
อ๋อขอโทษครับแม่ไม่ได้ตั้งใจ
น่ะ มึงผิดแล้วกูผิดเนี่ย
ผมผิดเองครับ
เออแล้วมึงรีบทำไมเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษอย่าโกรธเขานะ
บ้านมึงไงเหรอ
โอ้โหไม่คุณเอ้ย
ระหว่างเจดีสามปื้มกับมึงอะไรเก่ากว่ากัน
แก โอ้โหขอโทษขอโทษ
ต้องมาพูดเลย
ดีกันเอาอีกเพลงไหม
ไม่เอาแล้วเหนื่อย
เอา <laughs> มึงหาใครมาเนี่ยที่ผายเพลงเดียวก็เหนื่อยแล้ว
โอ้โห
นี่คนดูเยอะแยะเอาใจคนดูที่อยุธยาเนี่ย
อายุ ไม่
เออเดี๋ยวก่อนเอาใจคนดูมึงเอาเขาก่อนดีกว่า
ฮะ
มึงต้องเห็นใจกูด้วยกูห้าสิบฝ่าแล้ว
มึงดูสภาพ เออนี่ถ้าเกิดว่าเงินเดือนคนแก่ออกเขาไม่มาเล่นลิเกเลยได้ใช่
ไม่มา
เวนเอาเวลาไปแต่งตัว
ไหม
ไปจัดการลูก
เอาถึงเวลาแล้วเหรอ
แม่เสร็จแล้ว
โอ้โหแล้วแต่ละตัวเบิร์ดเดย์ทำไมหานางนางโจ๊กมาเอาตัวดีๆหมดเหลือตัวเหี้ยอะไรพวกกูไว้ก็ไม่รู้
ตัวดีๆนั่นแหละ
ฉากนี้
ไม่ค่อยหลุมตัวเหี้ยลูก
ฉากนี้ตามจริงนี่ต้องตีทวนกันนะมึงสองคนกับกูเนี่ย
จัดไป
คนนี้เหรอที่บอกจะแต่งงานด้วยใช่คนนี้ไหมขอบคุณ
ฮะ อันนี้ให้อะไร
ขอบคุณมากนะครับ
หนู ให้อะไรมาให้ม้ามาเม็ดนึงเหรอ
เอ้า ไปใช่รางวัล ที่แกอยู่ก็ตั้งเยอะชอบฮะ
อนาคต
อนาคตอะไร
ดูท่าเดินลูกสาวฉัน
ใช่เหรอ
น่าจะใช่แล้วแหละ
คนนี้เหรอ
คนนี้เหรอ
เอาเอาไว้ดีคนนี้ลูกสาวมึงหรือผัวมึงในอนาคต
ลูกสาว
ลูกสาว
น้องระวังนะ
ทำไม
ผู้หญิงคนนี้เห็นผู้ชายต้องเลี้ยวล็อกกระเจียวดีนักแลนะ เออระวังระวัง ใครนักหนาวะ
เอ๊ะ
คุณแม่นี่ไม่เคยเห็นลิเกหรือไงนะฮะ
แม่โคก แม่โคกเมื่อกี้นานๆจะมีมาเล่นที
คุณแม่อยู่อย่าเลิกเลยนะสนุกแน่นอน
ตอนแรกแปลกใจทำไมแถบนี้ไม่ค่อยมีลิเกมาเล่นพอมาเล่นกูรู้แล้วอ๋อลิเกไม่มาเพราะแม่คนนี้แหละกูว่า
เขาชอบเขาชอบ
เออเอา
เออ
เอา
แม่ เงียบแป๊บหนึ่งสิหนูจะร้องเพลง
เฮ้ยอย่าเอาแย้มจะต่อยคนดูอีกแล้วอย่าไปต่อยคนดู
อ่าจะจัดให้จะจัดให้จัดให้แม่เขาหน่อย
เวลาเวลาโมโหชอบต่อยคนดูเรื่อยเลยพี่รถ
เมื่อกี้ไปชนแก้วของแม่เขามาแล้ว
อ๋อเอาเพลงเราร้องเราเกี่ยวกันบ้างดีกว่า
เกี่ยวได้
ถ้าเกิดพี่ถามเธอเนี่ย ถ้าเกิดว่าเธอเป็นแฟนพี่
จ้ะ
แล้วพี่ตกต้องเป็นเมียของเธอแล้ว
ไม่ใช่ผัว
ฉันตกต้องเป็นผัวเธอแล้ว
เออเอาดีๆ
ถ้าเกิดฉันจะพาเธอไปเที่ยวเธออยากไปเที่ยวไหน
ต่างประเทศ
อ่าเอาตามต่างประเทศเลยเหรอ
ใช่
โอ้นี่ออก
โกอินเตอร์
ไปออกไปที่ไหนนะ
ญี่ปุ่น
อยากไปญี่ปุ่น ทำไมอยากไปญี่ปุ่นอะจ๊ะ
อยากดูหิมะ
เธอมีเหรอ
อยากดูหิมะ
ใจพี่ก็อยากอยู่หรอกแต่ว่าเธอมีเหรอเธอผ่าไปแล้วหรือไงล่ะ
บอกว่าอยากดูหิมะ
มึงมีกระเจี๊ยบมึงไม่มีนี่
ไม่ใช่ฟังฉันอยากดูหิมะ
อ๋อกูนึกว่าถามกูว่ากูอยากดูหิมะ
มึงอะถามมันอยู่ไอ้เวนสลับกันแล้ว
กูนึกกูนึกว่าถามกู
เอาดีๆ
กูนึกว่าถามว่าอยากดูหิมะ
เออกูก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงกล้องด้วย
อ๋อหิมะ
หิมะหิมะ
หิมะ
เออ
โอ้กูก็คิดว่าอยากชวนกูไปดูหิมะเอาเอาเอาร้องเพลงเพลงเพลงเกี้ยวหนูร้องมาเดี๋ยวพี่ร้องต่อ
เดี๋ยวขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวขึ้นเลย
ป่าป่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ ฮะ
มึงไม่ตั้งคีย์ก่อนแล้ว
ไม่ตั้งให้หน้าตา
เดี๋ยว เอาดีๆเขาได้เพลงอยู่อาจารย์ขึ้นเพลงนี้หน่อยได้ไหมป๋าป๋าขา
เออ หนูชอบชอบหนูชอบชอบ
ชอบชอบแต่งแต่งแต่ละแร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 ง
หนูชอบชอบ
อ่า
เอา
เอานี่
เออ
ลิเกเราต้องแบบ full team
ไป
ป่าป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอโทษที่กูบอกเมื่อกี้เนี่ยผิดเพลง
ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ด้วยปีพาดคนวงยังไม่ไม่เคยมาตีด้วยกันมาก่อนเอาใหม่พี่เอาใหม่พี่ พี่ เออขึ้นให้เขาขึ้นเลยใช่ป่ะ
ให้หนูขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ให้หนูขึ้นเองนะ
อ่ะขึ้นเลย ขึ้นเลย
เออ
เพลงอะไรวะตั้งแต่อะไรเงี้ย
ป่าป่าค่ะ วันนี้ป่ามาถึงก็
ไอ้เหี้ยเสียงมันนี่ทางบอลหรือทางชวาเนี่ยทางไหนกันแน่
ป่าป่าค่ะ ขอนั่งเป็นคนได้ไหม
เป็นไง
ป่าใจดีป่าทุกที่
โอ้โหอีอ่ะ จะปีนไปไหนตั้งหนาเนี่ย
ไอ้กี่หัว สั่งอะไรหรือยัง
แหมรู้ใจจากสั่งที่หนูชอบ
แป้งสาปลาช่อนตัวใหญ่กุ้งอบน้ำใส
หนูชอบชอบ
จะพาเธอไปเที่ยวภูเก็ตจะพาเธอไปเที่ยวภูเก็ตพาไปซื้อแหวนเพชร
หนูชอบชอบ
จะพาเธอไปเมืองจันทร์จะพาเธอไปเมืองจันทร์ไปชื่อบ้านในฝัน
หนูชอบชอบ
จะพาเธอไปกระบี่จะพาเธอไปกระบี่ไปเป็นกะหรี่
ไม่ชอบไม่ชอบ
เอาผิด
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเอาเฮ้ยอย่า เฮ้ยไอ้น้องเฮ้ยใจเย็นพี่ พี่อย่าไปตีกันพี่ใจเย็นพี่ไม่เอา พี่จะเอา
หลายครั้งแล้ว
พี่ไม่โอ๊ย
พี่ตา ไม่เล่นแล้ว
เอ้า
นึกว่าใคร
อะไรอ่ะ
ปะโท ไหนลองทำท่า ขอความร่วมมือร่วมมือ
ขอความร่วมมือ
ไม่ใช่ไม่ไม่คนละอันนี้ไม่ใช่สุขุมวิท
สุขุมวิทสิบเอ็ด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ทุกวี
คู่แข่งก็ไม่วุ้นเส้นนะ
เล่นไม่ได้เลยเบิร์ด
ไอ้เหี้ย
ทำไมเล่นไม่ได้ล่ะ
เอ้า
วิ่งหลุดเล่นได้ไงอ่ะ
โธ่
ยังไม่ถ่ายต่ออ่ะ
ไหนไหนทำไมพี่ก็ใส่มันดีๆดีวิกแหมแค่วิกหลุด
โอ้โหตายแล้ว เออนะ
มันจะอะไรมากมายแค่นั้นเองพี่แค่วิกหลุด
แม่หนูไม่สวยเลยหนูเล่นไม่ได้แล้ว
เอามาดีๆดีๆใส่วิกดี
เอาใส่ไหมใส่ไหม
เลย
เอาใส่ใส่กันดี
เออ
ไปไหนกันหมดอ่ะ
ๆอีกผมปิดเฮีย
หันผิดเออ
หันผิด
ๆโอ้
อุ้ยจีบไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เออไม่ต้องใส่แล้ว
งอนแล้วด้วย แหม
มานี่
ใครครับมีรางวัลด้วยเหรอ ใคร ที่อะไรปรับอยู่แต่มาดิเครื่องเสียงมึงมีอยู่แค่นี้วุ่นวายจังเลย
เรียบร้อยหรือยัง
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
จีบกันเรียบร้อยหรือยัง
ไม่ต้องถามถามแม่นะหายเหนื่อยหรือยัง
หายแล้วหายแล้วเล่นต่อได้เลย
เออ
ไปขนลิเกตัวนี้มาจากที่ไหนอะ
บ้านโป่งทำไมมึงจะมีเรื่องกับกูเหรอ
อ๋อ ป้าผมก็บ้านโป่งเหมือนกัน
อ้าวงั้นบ้านเดียวกัน
เลไล
จะ
ทุกวันนี้พี่ก็พาเลไลแล้วก็พี่สาวของเลไลนั้นเข้ามาอยู่ในเมืองด้วยกัน แต่ว่าตั้งแต่พามาอยู่เนี่ยไม่เคยพาไปเที่ยวไหนเลยได้ข่าวมาว่าที่วัดโคกสังน่ะเขาจัดงานพี่ตั้งใจว่าจะพาเรไลแล้วก็พี่สาวของเรไลนั้นไปเที่ยวงานวัดด้วยกันเรไลไปไหมจ๊ะ
เออ เขาบอกว่ามีลิเกด้วยนะ
ลิเกใคร
บอกลิเกมีลิเกน้องเบิร์ดน้องเบิร์ด
อ๋อ
อ๋อเบิร์ดเดย์
เบิร์ดคมคายลูกพระขุนน่ะ
อ๋อมาหาป้ามึงอะ
นะ ถ้าหากว่า พี่อยากจะไปแล้วเราก็เรไรก็จะไปด้วย
ไปสิ
ไปไหนก็ไปด้วยกันนะพี่นะ
เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำมาสุดท้ายเลยวันสงกรานต์เนี่
สุดท้ายสุดท้ายเออ
ไปยังไม่ได้เล่นน้ำเลย
ยไปไปไปเที่ยวด้วยกันไป ไปเร็วไปเร็วไป
ในระหว่างนั้นเองครับ
ไปตลาดภาชีกันดีกว่า
สุริยาอยู่นี่นี่เองอะ
ใครเนี่ย
เดี๋ยวอะไรหลบก่อน
พบกับคุณปิ๊กกี้
ใครเนี่ยฮะ
สระยามาได้ยังไงเนี่ย
แม่มึงอะใคร
ใครวะ
หัวใจแม่ร้อนเรามาเจอพี่ สุริยา
สระยาใจเย็นก่อนนะ
เอออะไรวะ
นี่พี่คงลืมสร้อยระยา
สระยา
มายืนหน้าตาพร้อมพร่ำ อาหารในวัง ก็มีทานรวยเป็นอาหารเลิศรสเมสุริยา ขอยาไม่ปลาดมาลงอีรสต่ำๆคนกินชาบูหมอดินไม่ควรมากินส้มตำ
สระยา สระยา
แค่ร้องอะไรแย่แล้วลำให้กูด้วย
หยุดนี้นะอย่าพูดแบบนี้
ทำไมต้องหยุดเป็นใครอ่ะฮะ
ใจเย็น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 
แกเป็นใคร
ใจเย็นค่ะ
ใจเย็น ค่อยๆคุยกันนะ จะรีบไปไหนวันนี้มาคนเดียวด้วยนะเนี่ย
ใครรีบ ใครรีบ
ใจเย็นครับมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
สระยา
อย่าถึงกับลงไม้ลงมือเลยครับ
กูยังไม่ทันทำอะไรเลย
กูพูดไว้ก่อนเผื่อมึงทำ
มึงนี่กล่าวหานะสุริยา อีนางผู้นี้เป็นใครไหนบอกมาสินางเป็นใครอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม ถ้าเจ้าอยากรู้พี่จะบอกให้ฟัง ผู้หญิงคนนี้ชื่อเรไร เขาเป็นเมียของพี่สุริยาหยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุด
เฮ้ย หยุด ห้ามไว้ห้ามไว้ใจเย็น
เฮ้ยมึง
เดี๋ยวมีเรื่องห้ามไว้
เอา
เออห้ามไว้
เอาครับใจเย็นครับ เริ่มห้ามแล้ว
เฮ้ยห้ามไว้เฮ้ยโอ้โห อืมทำไมไม่เป็นกูวะ
คุมไว้คุมไว้วันนี้คุมไว้คุมไว้
แม่งเฮ้ยไม่ทันน้อง
ไอ้สันดานนี่นะ
ฮะ
ไอ้เวร
อะไร
เอาไหมล่ะ
ไม่เอา
เอา
ไม่เอาไม่เอามี
เดี๋ยวชงให้
หัวหน้าส่งหน้าดู
มีผัวแล้วไม่เอา
เฮ้ย
ไม่มีเขาโสด
ไม่จริงอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
นมตั้งเต้าขนาดนี้อีเวนต้องให้ลูกดูดมั้งอะ
อะไร ไอ้สันดานนี่
พูดไปเรื่อย
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่
กูเนี่ยอ๋ออ๋อเห็นไหมนมกูเด้งขนาดนี้
เขาพา
สรยา
โอ้โหอวดตัวเองใหญ่เลย
จะพลาดข้างหลังได้แล้วบอกนมเด้ง
เฮ้ย เก็บแล้วเรื่องไงเล่า
อะไรอ่ะ
ลูกโป่ง
ลูกโป่งรัวละ
เนี่ยอย่างนี้เนี่ยเคลียร์กับลูกโป่งเลยเมื่อหัวค่ำทำไม
ทำไมอ่ะ
ดอกเดียวเสียเจ็ดพัน
เฮ้ย
โอ้โห
ใช่เหรอ
เฮ้ย
อะไรเยอะขนาดนั้นมึงเสียอะไรเยอะขนาดนั้นอ่ะ
เออ ปาไปโดนหัวคนขาย
โอ้โหไอ้สันดานขอให้ปลาลูกโป่งไปเสือกปลาไปโดนหัวเขา
แม่นเกินไป
แหม
สรยา
พระเจ้าอาเทพนิมิตทรงรับสั่งให้สุริยาขึ้นเฝ้าแต่ยามนี้สุริยากลับมาพ่อรักอีอีนางบ้านนอกคนนี้
หยุดที่นะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ฉันจะนำความเรื่องนี้กราบทูลเธอนอกใจฉันไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่ครั้งนี้มันมากเกินไปแล้วทำให้ฉันอายฉันจะไปกราบพระเจ้าอา
สรยาหยุดก่อน
จะรีบไปไหนล่ะ
อ้าว เวรกรรมแล้วสุริยาเอาไงดีเนี่ย
เรไรผู้หญิงคนนี้ชื่อสรยาเขาน่ะแอบรักพี่มาตั้งนานแล้วแต่ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะพาเจ้าไปขึ้นเฝ้ากับพระองค์ท่าน หากเกิดอะไรขึ้นพี่จะขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
เรไรผู้นี้ก็จะขอรับผิดชอบพร้อมพี่ด้วยนะจ๊ะไม่ต้องเป็นห่วง
ไปด้วยกันจ้ะขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านด้วยกัน
เธอสองคนไปกับพี่เดี๋ยวพี่พาไปเป็นแม่เรา
จึงพากันไปขึ้นเฝ้าต่อพระองค์ท่านเลยฮะ
ไปแม่ เดี๋ยวลูกจะพาไปซื้อยาความดัน